คุณผู้ชมครับวันที่ 10 พฤษภาคมที่จะมาถึงนี้นะครับสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวนะครับก็จะหมดวาระลงแล้วนะครับและก็ทางกกต.นะครับก็จะมีการประกาศรับสมัครเลือกตั้งสวชุดใหม่ในวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 นี้ครับ สำหรับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่จะเป็นแบบเลือกกันเองนะครับซึ่งจากที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภาและจัดทำร่างแผนการจัดเลือกสมาชิกวุฒิสภาโดยจะประกาศวันรับสมัครในวันที่ 13 พฤษภาคมเลือกสวระดับอำเภอในวันที่ 9 มิถุนายนเลือกสวระดับจังหวัดนะครับในวันที่ 16 มิถุนายน เลือกสวระดับประเทศในวันที่ 26 มิถุนายนนี้และกำหนดวันที่จะประกาศผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้โดยสวชุดใหม่ที่จะเข้ามารับจะมีจำนวน 200 คนซึ่งเป็นตัวแทนจากกลุ่มอาชีพ 20 กลุ่มมีวาระดำรงตำแหน่ง 5 ปีและดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียวเท่านั้นนะครับทั้งนี้ประชาชนโดยทั่วไปจะไม่มีสิทธิ์เลือกผู้สมัครโดยขั้นตอนการสมัครเลือกสวผู้สมัครรับเลือกสามารถเลือกสมัครได้ 1 กลุ่มอาชีพและ 1 อำเภอเท่านั้นนะครับการเลือกสวระดับอำเภอผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด3 อันดับแรกของแต่ละกลุ่มนะครับจากการพูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ภูเก็ตมองว่าอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในทุกๆด้านและอยากจะให้คนที่มีคุณสมบัติพร้อมและเหมาะสมหรืออยากจะที่เข้าไปทำหน้าที่ได้ใช้สิทธิ์ของตนให้เต็มที่ในฐานะตัวแทนของชาวบ้านเพื่อที่จะได้ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและแก้ไขปัญหาได้อย่างจริงจังช่วยกันทำหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริงต่อไปครับ
ก่อนที่จะเข้าไปตรงจุดนั้นต้องมีความมั่นใจตัวเองถูกไหมคะต้องมีพื้นฐานอยู่แล้ว ข้อมูลทุกอย่างต้องเรียนรู้ ถ้าไม่รู้ข้อมูลจริงๆอ่ะจะเข้าไปไม่ได้หรอก แต่ถ้าหากว่าเขาพร้อมเราก็ต้องยอมน้อมรับสิ่งนั้น ถูกไหมคะ ใครที่ว่ามีความสามารถแก้ไขได้จริง ๆ เราก็ยินดีด้วย แต่ถ้าหากเหตุการณ์ มันก็ตามช่วงวาระของแต่ละคนที่จะเป็นนะใครมีความสามารถก็เข้าไปโชว์เลย ผลกระทบที่ได้มามันประชาชนจะรับรู้เองว่าดีหรือไม่ดี